สวัสดีครับผมวันนี้ผมมาถ่ายคลิปเล่นๆเนาะ เป็น ถ่ายแป๊บๆนะผม วันนี้ผมเอาไอ้นี่มาให้ดูเนาะเป็นกาเมล่านะผมกับ ไอ้นี่กายออสมั้งครับผมน่าจะใช่เนาะกายออสเนาะไอ้ตัวที่มันเป็นปีกนะผมถ้าผมเรียกชื่อผิดขออภัยนะผมจำไม่ได้แล้วดูนานแล้วนะผม มันเป็นสัตว์ประหลาดที่ดูตั้งแต่เด็กนะผม มันนานมากแล้วเนาะ เป็นโมเดลจิ๋วๆนะผมน่ารักน่ารักเนาะ ครับผมดูรายละเอียดนี่ กล้องนะกล้องปรับสีเองปรับแสงขออภัยนะผมตรงนี้มีปั๊มนะผมถ้าจำไม่ผิดอันนี้น่าจะเป็นพวงกุญแจนะผมเคยเห็นอยู่นะผมแล้วมีประมาณหลายแบบนะผมมีแค่2แบบนะผมเป็นไอเนี่ยนะผมมีแค่2แบบเนาะเป็นพวงกุญแจเนี่ยมันมีรูอยู่ครับผม ตอนแรกผมไม่รู้หรอกว่ามันเป็นพวงกุญแจนะผม พอดีผมไปเห็นรูปเต็มมันนะผมเนาะ เลยรู้ว่ามันเป็นพวงกุญแจตอนได้มาไม่รู้ว่ามันเป็นพวงกุญแจนะผม ได้มาแบบไม่ครบกล้องเบอร์เป็นอะไรเลยครับผม นี่ผม รายละเอียดปากก็ สวยอยู่นะผม ตัวเล็กจะสวยนะ ดูไม่รู้เรื่องแล้วมั้งเนี่ย เห็นแล้วยังเห็นเป็นฟันอยู่เนาะเห็นไหมครับ ยังเห็นเป็นฟันอยู่เนาะ ก็สวยอะสีออกเงาๆนะผม ในตาผมสีออกเป็นฟ้าๆนะผมฟ้าเขียวเนาะ แต่ออกจะไปโทนฟ้ามากกว่านะผม โทนฟ้ามากกว่าเนาะ เหมือนฟ้าทะเลอะผมฟ้าน้ำทะเลอะเนาะ คล้ายๆอย่างนั้นเลย สวยครับผม ตัวเงาๆนะผมตัวเล็กเนาะ ขนาดเนาะขนาดผมลืมว่าขนาดให้ดูเลย เดี๋ยว แป๊บนะผม แป๊บนะผมนี่ขนาด นะผมประมาณนี้เนาะ ประมาณนอนเข่งจากตาผมนะผม ไม่ถึง2นิ้วนะผมไม่ถึง2นิ้วเนาะ ประมาณ 4.5 เซนนะผมประมาณ 4.7 อะ 4.7 ป่ะวะ ประมาณ 4.7 นะผมประมาณ 4.7 เซนติเมตรเนาะประมาณ 4.7 เซนติเมตรนะผม ส่วนอีกตัวนะผมตัวนี้เป็นกายออสเนาะนี่ กายออส ความสูงก็ประมาณ มองจากตาผมก็ประมาณตรงนี้ก็ ตัวมันพงกหัวขึ้นนะผม มันไม่เหมือนในตัวนู้นเนาะ มันพงกหัวขึ้นน่ะ ก็ประมาณ 4.5 นะผม ไม่ใช่สิ 4.7 เหมือนกันนะพอตัวมันพอกันนะผม ตัวเท่าๆกันนะเนี่ยครับผม ตัวมันเท่าๆกันเนี่ยครับผม ไม่สูงกว่ากันมากประมาณ 4.7 เท่ากันนะผม ผมก็ไม่ได้วัดตั้งแต่ตอนแรกครับผมวัดให้ดูนะเนาะ เป็นตัวกระปิ้งกระปิ้งงงงิงครับผมน่ารักดีนะมีรูตรงนี้เนาะ มันเหมือนจะไว้ใส่ดินสอได้นะผมแต่ว่ามันไม่น่าใส่ได้เพราะรูมันเล็กกว่าดินสอนะผม รูมันเล็กกว่าดินสอนะผม รูมันเล็กมากอ่ะอาจจะเห็นว่าเหมือนใส่ได้แต่ใส่ไม่ได้แน่นอนครับผมผมมองเห็นว่ารูมันแบบ จิ๋วมากจิ๋วไปหน่อยครับผม รูมันจิ๋วไปหน่อยเดี๋ยวผมเอาก็อดซิลล่ามาให้ดูนะผมตัวที่เคยรีวิวไปเนาะ มาเทียบกันนะผม นี่ครับผม นี่ครับ <laughs> ก็อดซิลล่าเนาะ ก็อดซิลล่าก็ ตัวเล็กกว่ากันเยอะเลยครับผม <laughs> มันไม่ใช่กาชาปองนะมันเป็นพวงกุญแจนะผม ก็ตัวเล็กกว่านะผม <laughs> ตัวเล็กกว่าไอ้สองตัวนี้นะผม ออกไปครับผม นี่รายละเอียดสีนะผม ตาก็เป็นแค่สีแต้มๆนะผม กล้องเนี้ยเหลืองเนี่ยสีเหลืองเนี่ยสีอะไรมั่งก็ไม่รู้ผม ถ้าดูไม่ชัดดูไม่หงุดหงิดก็ขออภัยนะผม ผมถ่ายเล่นๆนะผมไม่ได้มีอะไรมากดูมันเหลืองอ่อยเลยอะสีกล้อง แบบเดี๋ยวปรับสีนู่นสีนี่ อันนี้เป็นกล้องจาก Infinix Note 10 Pro นะผมเป็นโทรศัพท์เนาะ ราคาผมได้มา 6,000 กว่าบาทนะผม Infinix Note 10 Pro ใครจะซื้อนะผมไม่เหมาะกับการถ่ายรูปนะผม <laughs> ไม่เหมาะอย่างแรงนะผมไม่เหมาะกับการแบบถ่ายรูปสวยๆมันมืดไปหมด แล้วก็ภาพเนี่ยมืดไปหมดเห็นไหมครับมันปรับตรงปรับแสงวิดีโอไม่ได้เลยครับผม ดูดิผมพอจะซูมปุ๊บมันเหลืองเมื่อกี้เนี่ย นี่ผมบอกแล้วสว่างมั่งเดี๋ยวเหลืองมั่งอะไรมันก็ไม่รู้ผม ไอออก็เป็นประมาณนี้นะผม สองนี้คู่กันน่ารักดีครับผม งานตะมุตะมินะผมเนาะวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย